Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงนะ เราจะไปวันนี้วันที่ เจ็ด ก็คือว่าเป็น sazabi ขายวันแรกนะครับผม ตื่นเต้นนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ไหมนะ มันต้องต่อแถวจับฉลากนะ เอาเป็นว่า ลุ้น แล้วก็ลุ้นแล้วก็ลุ้น คนเยอะมาก น่าจะเยอะแน่ๆนะครับผม เพราะคนใครๆก็อยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูว่าคนจะเยอะแค่ไหน อะไรยังไง ติดตาม นี่ก็เช้า มีคนไปเช้ากว่าเราอีกนะปะโทษเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า Sazabi Metal Structure วันนี้จะได้ไหม Let's go
A few moments later.
มาถึงแล้วนะครับ เป็นไง คนโคตรเยอะเลย ตอนนี้ยังเป็นเวลา เก้าโมงกว่าๆเก้าโมงครึ่งห้างเปิด สิบโมงนะ แต่คือว่าคนครับมหาศาลเลยนะ ตัว sazabi มีแค่แบบไม่กี่ตัว แล้วแบบคนเยอะมากอะ่ะ เอาเป็นว่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่คือว่าเหมือนกูถอดใจแล้ว ท้อเลย แม่งเซ็งเลยเพียบเลยอะ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันกี่โมง โอ้โห เหนื่อย เหนื่อยเลยอะ มาเว้ย
สวัสดีครับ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 
มาเว้ย เออ วันนี้เราต้องได้ฮะ
ครับ อยู่ที่ดวงบอกเลยอยู่ที่ดวง
เออ นี่ อยู่ข้างหลังเราแล้ว อยู่แค่เอื้อม แต่ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้บน บนฐานข้างล่างไว้แล้ว ไก่ตัวหนึ่ง
อ๋อข้างหน้า
อ่า พอ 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 แต่ แต่มีคนเขาเกทับหัวหมูแล้ว
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมัน งั้น งั้นพี่ผมว่าไข่ร้อยฟองก็ไม่ได้เลย
เอาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ละ
อันนี้เราต้องบอกได้เลยว่า
หัวหมูคูณสอง
โอ้โห นี่ต่อคิว
ต่อไป หนึ่งสี่เจ็ดครับ
เขาเดินกันเพียบเลย
คือแบบแต่ละคนนี่แบบว่ายังไงใครใครได้ก็แบบหน้านี่แบบโหรู้ใครใครยืนรอนี่แบบ
เออนี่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 คนนี้เขาได้เนี่ยนี่เป็นไง
นี่สังเกตว่ากล่องมันจะปั๊มไอ้คำว่า ที เอช เอ ผมไม่ชัวร์นะ
เออนี่นี่นี่คุยกับเขาดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ได้แล้ว
ครับผมครับ
มากี่คนฮะ
มาสองคนครับ
มาสองคน
นะครับ
ดวงโคตรดีเลยเออดีใจด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
นี่โอ้โหสุดยอดว่ะเออเราไปบ้างดีกว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเราบ้างวะ โอ้โชคดีโชคดีโชคดีครับ โชคดีครับพี่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอต่อรอลุ้นสี่เอ็ดต่อ
อ่าได้เยอะได้เยอะ เน่เน่ โอ้โห โคตรเท่ มา กี่จับกี่คนเนี่ย
สี่ครับ
สี่คนนี่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวยังได้อีกยังได้อีก นี่ได้แล้วหนึ่งสุดยอดเลยสุดยอดฮะดีใจด้วยครับ นี่ครับไปอีกหนึ่งกล่องนะฮะโอ้โห ยินดีด้วยครับนี่โอ้โห บอกได้เลยว่าสุดยอดเลย นะไป กี่เป็นไง
ก็
ลุ้นลุ้น
ใจ ใจสั่นๆหวั่นๆ
ไอ้ นี่เหลืออีกกี่เก้าตัวสุดท้าย
เก้าตัวสุดท้ายเก้าตัวสุดท้าย
นี่ จับแล้วจับแล้ว สามหลักครับผม แทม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  หนึ่งสองเอ้ย โอ้โห แปดตัวสุดท้าย เป็นไงครับความรู้สึก
เลขกูไม่ออกเลย
<laughs> นี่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 ครับไปอีกแล้วครับผมโอ้โห โอ้โห ไปแล้วหนึ่งไปอีกแล้วหนึ่งนี่มา กล่องใหญ่มากเลย มาสองคนเหรอ
ครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับนี่สองคนได้กี่ตัว
มามาสองคน ได้ตัวเดียวครับตอนนี้
ตัวเดียวก็โอเคนะ
โอเคแล้วครับ
โอ้นี่นี่รอลุ้นอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
แล้ว อันนี้เผื่อโชคดีครับ <laughs> แต่แต่แต่ตัวเดียวเฮียที่อวยพรให้ตอนแรกก็พอใจแล้ว
โอเค
ครับผม
สุดยอดอันนี้จะเก็บหรือจำหน่ายฮะ
เก็บครับ ว่าจะกลับไปแกะเลยเนี่ย
เออเอ้ยเดี๋ยวผมแม่งจะแกะแม่งตรงนี้แหละ
เออคือผมกลัวว่าถ้าแกะแล้วผมจะแบกแล้วมันร่วง
เออโอเคโอเคขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณครับ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ
นี่ สองตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย โอ้โห สองกล่องสุดท้ายเอามาลุ้นกันครับ เอาละครับเหลือสองกล่องสุดท้ายคนนี้จะหยิบมาเป็นอะไร เลขที่ออก
เลข สองหลัก
เฮ้ย สองหลัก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 ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเท่าไหร่ครับ
หมายเลข
หมายเลข
เก้า
โอ้โหลุ้นเลย เก้าศูนย์ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ อ่า ประมาณนี้นะ ยินดีด้วยครับ เอาละครับคนสุดท้ายครับของสุดวันนี้นะครับจากหกสิบตัว โอ้โหมาแล้วครับผม มาแล้วครับ คนสุดท้ายคนสุดท้าย ปั๊บ สามหลัก อ่าสามหลักสามหลักสามหลัก หนึ่ง เก้า โอ้โห โอ้ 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 ยินดีทุกคนครับผม จบแล้วครับจบแล้วครับวันนี้จบแล้วครับ จบแล้วครับผมก็ได้มาหนึ่งครับผมนะ ก็เลยครับไปไปดูกันดีกว่านี่คนเพียบเลยนะ <laughs> โอ้โห สนุกว่ะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันแล้วกัน เอ้ สุดท้าย เป็นไงวันนี้สนุกไหมกี่
โอ้โหเฮีย แม่งลุ้นเยี่ยวเหนียวอะ
หกสิบกล่อง จริงๆแล้ว
แต่แต่อย่างดีนะเรามาด้วยกันก็กล่องเดียวก็ถือว่าคุ้มนะ
อีได้ปะ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้อ่าผม
โอ้โห เฮียเรา แปดสิบมีใครเรียกเราไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
ของผมเบอร์แปดสิบแต่คือว่าผมมากันหลายคน
มาหลายหลายคน
แต่คือว่าก็ได้แค่กล่องเดียวนะแต่คือว่าผมก็ซื้ออีกกล่องหนึ่ง
อิจฉา
เออ
ผมผมอิจฉาผมอิจฉาคนนั้นมากเลยอะ
ก็เลย ใคร
ที่เขามาครอบครัวแล้วได้สี่ตัว
เออคนนั้นเข้ามาแปดคนได้สี่ตัว
เออ
เออ
โหดมาก
ก็ถือว่าอันนี้ละกันจริงๆเราก็ เออมันก็ถ้าเกิดวันนี้มันก็มีในเรื่องของหลายๆอย่างที่เข้าใจกันผิดนะในเรื่องของเอ่ออะไรนะการต่อคิว
อืม อืม
หรือว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเวลาที่เขากำหนดไว้อย่างเงี้ยแต่ก็
อ่าเอาง่ายๆก็คือกฎเนี่ยแหละกฎเขาก็พลาดเราก็จะไม่พูดเยอะแล้วกัน
เออก็ก็คือว่าถือว่า เป็นเป็นการแก้ไขในครั้งต่อๆไปเพราะปกติเราก็จะเป็นแค่ต่อคิว
อืม อืมใช่ครับ
ก็คือว่าเปิดมาปุ๊บ
เปิดมาก็ขายเลยใช่
คนวิ่งแต่คือว่าเขาก็เขาก็เจงยิงอย่างน้อยตอนนี้จับฉลากมันก็ดีกว่า
นี่ครั้งแรกที่เขาทำนะ
ก็เพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดต่อคิวเปิดมาคนในตึกอ่ะคนที่ร้านค้าในตึกเขาก็ซื้อมา
อืม
ใช่ป่ะเขาก็เลยแก้ปัญหาไงอันนี้แต่ก็ก็ค่อยๆ
ใช่ ใช่
learning กันไปศึกษากันไปนะ
ใช่
วันนี้ได้มาสองกล่องแล้วก็
แบ่งผมกล่องหนึ่งขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับไปดู <laughs> เดี๋ยวกลับไปดูว่ากล่องมันกล่องโคตรใหญ่เลยนะ เอออ่ะวันนี้ไม่มีอะไรสนุกมากเลย
คือผมอยากผมผมอยาก ผมอยากไปจับมั่ง
เออเราไม่มีโอกาสได้จับไง ต้องต้องได้ถึงจะได้จับให้คนต่อไปไง
โหแย่มากเลยนะ
นะ
เสียใจอ่ะแบบ
ก็
เชื่อไหมไปอยู่จุดไหนอ่ะคนข้างๆแม่งได้ตลอดเลยแต่พอมายืนอยู่ด้วยกันแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออนะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวกลับไปดูกล่องใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวค่อยไปรีวิวที่ออฟฟิศแล้วกันนะจ๊ะ
อ่า
วันนี้นั่งแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี่จะ ของเฮียส่งส่งใส่รถกลับไปแล้ว
เนี่ย รีรีวิวแยกไปเลยอย่าไปทำคลิปเดียวกันไปรีวิวทีเดียวเลย
เหรอ ไม่ก็ไปให้ดูกล่องเฉยๆ
อืม หน้าปกเขาก็เห็นแล้วว่ากล่องเป็นแบบไหนอืมเราอะ
อ่ะอ่ะไปละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
นี่ครับ
Two hours later.
กลับมาแล้ว เป็นวันที่เหนื่อยมากนี่กลับมาถึงตอน สองทุ่มครึ่งนะ คือส่งกลับมาก่อน แล้วก็อยู่ที่เมกะพลาซ่าเลื่อยเปื่อยนั่งหลับมั่งอะไรมั่งจนถึงตอนเย็นแล้วก็เดินคลองถมปรากฏว่าจะถ่ายคลองถม ลืม แบตเตอรี่โทรศัพท์หมดไม่ได้เอา power bank ไปก็เลยแบบเออไหนๆก็ไหนไปเดินเล่นแล้วกันนี่มา ที่สุดของที่สุดของวันนี้นะ นี่ เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สี่ นะภาษาอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ นี่ ไคไทโชกินี่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ มี โคตรภูมิใจอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะเฮีย ไม่ได้แต่คือน้อง ที่ไปด้วยอ่ะ ได้แล้วก็ ซื้อมาอีกกล่องหนึ่งนะ ก็ ไหนๆก็ไหนๆละ นี่ Open Box ให้ทุกคนได้ดูเลย Open Box เลย Open Sesame นี่นี่ อันนี้โฟมก็ราคา เจ็ดหมื่นนะครับ อันนี้ นี่ เป็นไง เห็นไหม อลังการชิบเป่งเลย หนักนะ หนักจริงแล้วกล่องใหญ่จริงสุดยอดคือเฮียไม่อยากจะแกะเพราะเดี๋ยวจะไม่รู้ว่า จะจะจะรีวิววันไหนนะเพราะว่ากล่องมันใหญ่เหลือเกินเดี๋ยวขอหาเวลาหาโอกาส ทำคลิป ละกันเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรโต๊ะกล่องมันขนาดไหนโต๊ะจะต้องขนาดไหนนะ คือกูต้องใช้โต๊ะโรงอาหารนะเปล่าวะนะก็ประมาณนี้นะแต่บอกได้เลยว่า แม่ง คือภูมิใจอะ เลยอะแม่ง สุดยอดนี่นี่อันนี้มัน อันนี้ นะนี่ฝั่งนี้มันเหมือนกันไหม เนี่ยดูดิดูดิ ฮะ อลังการชิบเป่งเลยนะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละคงจะ รีวิวให้ทุกคนได้ดูขอทำใจคือจริงอยากจะแกะเลยตอนนี้แต่คือว่ากลัวมันไม่จบเพราะว่ามันใหญ่ใหญ่มากนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้แหละ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คือว่าเปิดประสบการณ์เฮียไม่เคยไปอะไรกับเขาแบบนี้เลยนะก็ถือว่า สนุกดีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้เหนื่อยมากขอกลับไปพักผ่อนแล้วก็กลับไปทำคลิปต่ออีกวันนี้นะ เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ โคตรเหนื่อยเลยตั้งแต่กี่โมงวะไปกี่โมงวะฟุก แปดโมงเอ้ยเก้าโมงใช่ไหม เหนื่อย บ๊ายบาย